และสร้างบารมีนะครับทำมีวิบากกรรมนะครับมีหลายจุดนะท่านก็มาบอกเอานะครับ ก็สำเร็จกันหลายคนหลายท่าน
อ้าวสวยทุกคนครับเรียบร้อย
วัดเขาจำศีล ก็มาตั้งจิตอธิษฐานนะครับวัดเขาจำศีล
นี่หนู เดี๋ยวออก YouTube แล้วเนี่ย ตั้งท่าดีๆ
เป็นวัดที่นะครับจำศีลนะครับ
ครับเรียบร้อยครับ
และจำ
นะคะ แล้วพวกเรา ชาวใต้ทุกคนได้ร่วมกันนะคะบุญที่เราได้ทำกันนั้น จะมากน้อยแค่ไหนไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าเรานั้นมารวมพลัง ให้กับคนภาคกลางได้ทราบว่าเราคนใต้
แอบ
น้อยนิดแต่ก็ด้วย
แอบถ่ายแอบถ่าย
ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่
ได้เลยครับได้เลย
ปู่ย่าตายายเพื่อนำจากไป ครบ ขนมกงหรือขนมเจาะหูเปรียบเสมือนเงิน นะคะ เปรียบเสมือนเงินที่เรา ลงให้ปู่ย่าตายายพกติดตัวกลับไป นะคะ ขนมสำอาง นะคะ เปรียบเสมือน
นะครับที่มาที่ไป
ทอง ถ้าขบวนแห่ ขบวนแห่รับนะคะก็เริ่มตั้งขบวนได้ พี่น้องอยู่ตรงไหน พวกเราอธิษฐาน
เดี๋ยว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 
กุศลนั้นเพื่อมีค่า
ครับครับครับ
ตายาย
ฉัน <laughs> เออ เอา เอาเลยโอ้ยเอา เดิน <laughs> เอ้ยเอาเอาเอา นักเรียนสูงอายุแล้วเอา เอาแล้วไม่มีดน เอาพี่ก็มาสวัสดีครับพี่ครับครับ ครับ อ่า อ่ะ
เข็มอย่ายืนใกล้นายกนะกะไม่ให้ติดนายก
ตัด ไปตัดตัดตัดต่อทีหลังได้ไปตัดต่อ
ทำได้ก็เอา
ในวันช่วงวันสำคัญนะวันช่วงกับวันช่วงกันช่วงกันได้นะครับจะมาพร้อมกันก็คือว่าเราทำบุญนะทำบุญไปให้ยายคือดวงวิญญาณบรรพชนทั้งหมดนะครับแต่ใต้ของใต้แม่ได้โยกไปแล้วได้ทำบุญถึงบุญ ที่ว่าเป็นเสบียงบุญเราที่จะเพื่อเป็นนะครับน้องถือมีสติต่างๆนะครับต้องมีสติ
ท่านในนามชมรมชาวใต้อำเภอพนมทวนขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายก
เอนะ พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ อาภิปูชยามะ ข้าพเจ้าบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พร้อมด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุวิสุงรักนัทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
ปมาสถานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
ธุ สาธุ
สีเลนะนิพุ สะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา อกุศล ธัมมาอัพยากตา ธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตา ธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปาก ธัมมาวิปากธัมมาธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมาธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา
เต บังสกุลจีวรานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลจีวรานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลและจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตกะภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และขออุทิศให้ บรรพบุรุษ บุพการี วงศาคณาญาติ เจ้ากรรมนายเวร และวิญญาณที่ไร้ญาติทั้งหลายด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
นะครับไม่เป็นไรครับทุกท่านนะครับที่นำมาถวาย นะครับพระทหารนะครับกับพระคุณเจ้าได้
กับไก่สะดวกนะครับการผู้มีเกียรติได้สะดวกที่จะ ประเคนนะครับประเคนพระคุณเจ้านะครับทำประเพณีนะครับ ครับเชิญเชิญได้เลยนะครับ ไม่ต้องแก้นะครับอย่าเพิ่งกินข้าว <laughs> ให้กินตรงนี้ก่อนเราไปกินข้าวที่เดียวไม่นานเราจะอยู่คนละทีกันวัดแต่ละวัดนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้จะได้
ให้กับท่านนายกส้มหน่อยเป็นการให้เกียรติท่านนะเพราะว่าท่านมาให้กำลังใจกับพี่น้องชาวใต้นะครับนี่คือนายกเป็นขวัญใจของ ชาวอำเภอ หนองโรงหนองโรงนะตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวนผมพูดเยอะก็ไม่ได้เพราะผมเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งกกตนะครับท่านก็รู้ดี พี่อารีตันวิยกุลนะครับอดีตท่านนายกเทศมนตรีหนองกาบยาว
ภาวดีเชิญค่ะ
อ่ะเอาได้กันเลยอ่ะ
ยก วาง จริงๆแล้วต้องยกขึ้นก่อนเนาะอ่ายกพนมมือ ยกขึ้นก่อนนะคะ ค่ะเรียบร้อยนะคะ มกทายกอยู่ไหนเอ่ย ค่ะ อ๋อ กล่าวกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล ไม่ต้องนะคะโอเคค่ะ ก็แล้วโอเคค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตตังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวาหังมริสามินัตติเมเอกสังสโย
ค่ะขอ ครับช่วงต่อไปนะคะขอเรียนเชิญตัวแทนห้าท่านถวายจตุปัจจัย ขอเรียนเชิญคุณครูสุชาดาชื่นชอบการวัด ผู้ใหญ่สวภาบ่อบัวทอง คุณพี่ปราณีเวียงเจริญคุณหมอเพ็ญพิมลสิริประโชติคุณพรจิตนินนิยมขอเรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ คุณครูสุชาดานะคะผอ.ปัทมาสิทธิสอนคุณพี่ปราณีคุณ คุณพี่เป็นพิมลและก็คุณพรจิตนะคะลำดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามานะ
นะคะ นะคะปฏิสังขรณ์
ครูหันหน้ามานิดนึง
นะคะ
อ่าอ่าครับผม
ยอดนะคะ
ครับครับครับได้
สี่หมื่นสองพัน
เรียบร้อยครับ
สองสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยโอ้ เป๊ะเลยนะคะ ค่ะ
ติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัจจันตุสัพพะโลโค วิ สตุมาเตภวันวันตราย สุขีติขายุโกภวะอภิวา จังมุทธาปัจจายโนจัตตารโอ มาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังอายัญจันโท ทากิ โต โห ตุสัพพทา เวลาโสกาตันตุจุปัตตวา กาอันตรายาปิวินาศสันตุจเต จยติทิตนังลาภังโสทิ ยังสุขังพลังสิริ โยจวันโนจะโพ กังวุธิจยตะ ตตวันสาจะมายุ